สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ผมมีเนื้อหาสาระของโครงการสองโครงการ ของรัฐบาลที่ทุกท่านกำลังให้ความสนใจในช่วงเวลานี้ ก็คือโครงการคนละครึ่งกับโครงการช้อปดีมีคืน หลายคนจะลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง ก็เอะใจครับว่าเอ๊ะตัวเราเองเนี่ยจะเหมาะสมกับโครงการไหนดีเนื่องจากว่าพอท่านเลือกเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วเนี่ย ท่านก็จะหมดสิทธิ์ตามโครงการช้อปดีมีคืนทันที เพราะฉะนั้นต้องหาข้อมูลเบื้องต้นนะถ้าหากใครที่ต้องการจะชั่งใจว่าตัวเองเหมาะสมกับโครงการไหน ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับว่าทั้งสองโครงการนี้ผู้ที่มีบัตรคนจน ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ และถ้าต้องการที่จะทราบว่า ใครเหมาะสมที่จะเลือกแบบไหนผมจะมีตารางเปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ว่า โครงการคนละครึ่งเนี่ยเวลาที่ท่านจะใช้สิทธิ์ท่านต้องลงทะเบียนนะครับผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม แต่ถ้าท่านประสงค์จะใช้สิทธิ์ตามโครงการช้อปดีมีคืน เขาไม่ต้องลงทะเบียนนะ ท่านสามารถไปใช้จ่ายซื้อสินค้าได้เลย ทีนี้ประเภทสินค้าที่เหมาะสมกับแต่ละคนที่จะเลือกนะครับ โครงการคนละครึ่งเนี่ยมันเหมาะสมกับประชาชนทั่วไปจริงๆนะเพราะว่าสินค้าต่างๆเนี่ยเช่นสินค้าหาบเร่แผงลอย สินค้าที่ขายตามตลาดนะครับร้านโชห่วยต่างๆเขาสามารถเข้าร่วมโครงการนี้และท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งถ้าเป็นโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ย มันก็เป็นสินค้านะครับเช่น โอท็อป หรือว่าสินค้าที่ท่านเลือกซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับห้างสรรพสินค้าต่างๆ แต่แต่ไม่เกี่ยวกับการซื้อเหล้าบุหรี่น้ำมัน หรือว่าค่าซื้อยานพาหนะค่าพักโรงแรมอย่างเงี้ยเป็นข้อยกเว้นนะไม่เข้าข่าย สินค้าที่ท่านซื้อกับ ร้านค้าตามโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ย ท่านจะต้องซื้อสินค้ากับร้านที่สามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบให้ท่านได้ มันก็ดูเหมือนจะจะต้องเลือกเฟ้นร้านค้าใช่ไหมครับ ทั้งสองโครงการเนี่ยห้วงเวลาการใช้สิทธิ์ก็คือ ยี่สิบสาม ตุลาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม สิทธิประโยชน์ ถ้าเป็นโครงการคนละครึ่งเนี่ยรัฐจ่ายให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับสูงสุดเนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน ทั้งโครงการสูงสุดรัฐช่วยจ่ายไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนนะ แต่ถ้าเป็นช้อปดีมีคืนเนี่ยเขาจะ เอาค่าใช้จ่ายที่ท่านซื้อสินค้าบริการไปลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ สามหมื่น บาท พอถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับท่านก็ต้องชั่งใจแล้วว่า ถ้าท่านเป็นผู้เสียภาษีอยู่แล้วแต่ละปีท่านเสียภาษีสูงมาก ท่านก็อาจจะเลือกโครงการช้อปดีมีคืนได้ใช่ไหมครับแต่ท่านเป็นคนทั่วไปเป็นประชาชนทั่วไปที่ โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยเสียภาษีเลยเนี่ยท่านก็ไม่ต้องเลือกโครงการช้อปดีมีคืนถูกไหมท่านก็เลือกใช้จ่ายตามโครงการคนละครึ่งไปเลยนะครับซึ่งโครงการคนละครึ่งเหมือนที่เรารู้กันเนี่ยเขาใช้ กระเป๋าตัง G Wallet ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังใช่ไหมครับส่วนทางด้านของช้อปดีมีคืนเวลาท่านไปซื้อของต่างๆนานาเนี่ยท่านเก็บใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จรับเงินเอาไว้และท่านก็ไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนในช่วงเดือนมีนาปีหกสี่ ท่านต้องเลือกนะระหว่างสองโครงการนี้ขอย้ำอีกครั้งว่าคนหนึ่งคนสามารถเลือกใช้ได้อันใดอันหนึ่งเท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านและที่สำคัญช่วงนี้เป็นช่วงที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งถ้าท่านมีข้อมูลแบบนี้ก็จะช่วยให้ท่านสามารถตัดสินใจได้ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ